กราบสบายดีเจ้าค่ะ สบายดี มาหาเห็ดหาหอนเจ้าค่ะ บ่พ้อหยังเลยเจ้าค่ะ เมื่อยหนึ่งละพี่น้องเอ้ย ย่างไปย่างมาเจ้าค่ะ ฮอดป่าช้ากึก หวังสิมาหาเห็ดในป่าช้าหม่องบ่คน คนบ่เข้ามาหา ก็ยังพ้อคนอยู่จ้า ว่าเขาสิบ่ย้าน ว่าเขาสิย้าน เขาก็บ่ย้านคือกันจ้า ก็อยู่กลางป่าช้าอหลีอีหลอพี่น้องนะ ลูกหลานขอมาหาเห็ดหาเด้อจ้า อย่าได้ท้วงอย่าได้ตื่นเด้อ หาพออยู่พอกิน บ่ได้ค้าได้ขายดอก หลายคนก็สิว่าหล่อนมาหาเห็ดแคลเซียมบ่จ๊ะ กินเห็ดแคลเซียม เห็ดหยังก็กินเบิดนั่นล่ะ ว่าแต่มันออก ลูกหลานขอถ่ายเด้อ เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายเอ้ย อย่าได้ท้วงอย่าได้ตื่นได้ ลูกบ่ได้มาลบหลู่ดอก มาหาเห็ด หากะเมื่อยแล้ว แล้วกะสิอวยเมือแล้วจ้า ขนาดเข้ากลางมาแล้วก็ยังบ่พ้ออยู่จ้า สิอวยเมือแล้วเด้อ ชวนไปต่ออีกเลย ห้องหน้าว่าซะ เข้ามาฮอดกลางป่าช้าแล้วก็ยังบ่เห็นพ้ออยู่ ขออยู่ขอกินก็บ่เห็นบ่พ้อ อย่าขี้ซี้ได้เด้อปู่ย่าตายายเอ้ย แม่นเพิ่นหาแกงเบิดบ่ กระโตกกระต้าหม้อแหกก็มี บ่ได้จ่งไว้ให้ลูกให้หลานบ่จ๊ะ แต่เก่าก็เข้ามาหาเห็ดแถวนี้แหละ เห็ดปวกกันนี่ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกดำนี่ เห็นแต่ฮอยเขาสะแค่นี้ เฮ้ย ก็คือบ่สลอนอยู่น่ะเนาะ ไปยังหอม บ่ได้เฮ็ดเด้อหอม ช่วยนะมึงนี่แหละ เออ นางมีเงินบ่มาจ้า สงสัยเป็นนำพ่อเพิ่น กันนี่นะ เฮ้ย ไอ้ร้อย ร้อย ร้อย พูน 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 พูน
ใช่
พูน
ว้าว
มันกำลังป่ง
นี่ นี่ นี่พี่น้อง
ฮะ กำลังออก
โอ้ย มัน มัน มัน
มานเด้อจ้า
โอ้ย มัน มัน
มานเด้อ ปู่ย่าตายาย ออกจากป่าช้ามาหน่อยหนึ่งก็พอแล้ว โอ้ย สิจะได้เอานี่ สิจะได้เอา
โอ้ย เฮาหลุด
ปิงซิง ปิงซิง หางซิงกิโลเอ้ย กิโลเอ้ย มาเก็บเห็ดดู เห็ดปวก แต่ว่าเขาสิได้ยินอยู่จัก
ปาก อย่าปาก เขาสิได้ยินมา
เอาดีใจเนาะ มันหังกะออกพี่น้อง มันหังกะออกเจ้าค่ะ เออ มา มา มาเก็บนำกันจ้า
มา มาจ้า
กระต่าหมานี่กะ อุ้ย หังกะโพน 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 มึงจะจกแฮงเด้อ นี่ นี่ เห็น นี่ นี่
มาพี่น้อง มา
แต่ว่ามันฮากบ่เลิกพี่น้อง
อ้อ
มันฮากบ่เลิก ฮากบ่เลิก
เนี่ย
นี่ กูสิเอาทางนี้ นี่นะ ผู้ใดตั๋วชุมเจ้าก็มันออกอาหลี
อรอเด้
ย่างจนว่า
บอกอ้อยว่าคันได้ก็ถ่ายให้เบิ่งหน่อยเพิ่นว่า
นี่เนี่ย
เพิ่นน่ะเมือลุกเนี่ย
ไผ
ถ้าอ้อย เห็ดดำเห็ดปวกยังเนาะนี่เนาะ
นี่ มันดำตกคลอกลงนี่ไปบ่เห็นซ้ำ เก็บสองคนค่ะ ย่างผ่านเลยได้ เบิ่งนี่มันยังน้อยอะลิอะหลอ นี่นะพี่น้อง
ยังเป็นหนามอยู่พี่น้องเอ้ยนี่
มื้ออื่นอีกได้อนี่นะ มื้ออื่นเพิ่นจะไปทางใหม่
ให้แม่มาเบิ่ง
นี่ก็ปลูกไว้นี่กว่านี่นะ นี่ ปลูกไว้ให้เอาพี่น้อง
เอา โอ้ ไปหาปลูก
ให้มันใหญ่ <laughs> ให้มันใหญ่กว่านี้อีกแน่เฮ้ย เบิ่งแน่นะมันหังก็ โอ้
ย จะมันบ่ใหญ่เจ้าดอก เขาสิเอา เฮาบ่เอาเขาก็เอา
มันก็น้อยเกินเหตุ กะลามาพี้ พี้ มันก็น้อยเกินเหตุพี้
ลามออกมาพี้ได้จะเห็นอยู่
เอาไปมาสิ
ระวังเจ้าเหยียบเลย เห็ดจ้ะเห็ด นี่
ป๊าด ค่ะมันเริ่มบานนี่ดอกใหญ่แท้ๆ ได้นี่นะ ใหญ่เติบเลยนี่นะ มันออกทางดินดำ นี่
มันจุ่มอยู่ มันก็พ้นเห็ดนะ
นี่นะ นี่ โอ้ย ผู้ มันสิออกฮอดผู้ใดอีดอยผู้ พุ้น มองมันออกแท้ๆ นั่น ปลาลานเคยเก็บ
แม่นบ่
แล้วมาเก็บสามมื้อก็บ่เบิดอยู่นี่นั่น มันก็ยังเป็นตุ่มอะลีอะหลอ
หามาได้จ้ะ
หังกับพ้นอะลีอะหลอเนาะพี่น้องเอ้ย ไม่แท้มื้ออื่นนะพอเก็บ แต่คนนะมันสิถ่าบ่มื้ออื่น
อันนี้
นี่นะพี่น้องเอ้ย นี่ ยังจุ่ม ปุ้ย ยังเป็นติ่งอะลีอะหลอ นี่ นี่บ่เอาดอก ปกไว้ ปกไว้จ้ะ จักสิเอามันไปแนวใดนี่น้อยกระโดดนี่นะ
เอาโลด มันพอได้อยู่
เฮ้อๆๆ ปกไว้ ปกไว้
เขาสิเอามันติ เฮาบ่เอาก็
เขาบ่เห็นดอก อันนี้มันก็น้อยโพด เบิ่งแน่นะพี่น้อง
เอาโลดนั่น เอาเก็บเอาสิจิ
นี่นะ มันน้อยโพดเนาะพี่น้อง โพด
เฮาบ่ได้มาหลายครั้งเลยนี่
ปกไว้ จุ่มตัวนี้นี่ ปกไว้ จุ่มก็จุ่มโพด จุ่มโพด เบิ่งนี่นะ
มันหังกะแตก
มันหังกะแตก นี่นะ นี่
แล้วเจ้าสิไปหาเห็ด
นี่ นี่
เขานั่งเก็บอยู่ก็แนมหาว่าเห็ด
เบิ่งนี่ นี่
เนาะ
โอ้ย อีห่าต้มตับต้มปอดชู เออ
ไปไม่ชัวร์
ใจ หาลูกกี้
นี่นะ กูปกไว้แถวนั้นนะ
พี่น้อง
มันหังกะแตก
เด้บ่ได้เห็น
ไปหาเห็ด
นี่ เห็นแล้วนี่ นี่
สิลายหาลาย
ชูเห็นอะไรชูจังเห็นบ่ บ่ลอย
จักแม่นมันเป็นขาวๆ
เอา
เห็นมามันก็พอเวาะแพะแวะอยู่
เดี๋ยวกี้เห็นเดี๋ยวกี้นี่ กี้ก็อยู่เลยเลยแถวนี้แหละ
ยืนซ่องนี่คือบ่เกินคันบ่ค่อยหา
ว่าบ่ได้เห็นหุ่ง
นี่มันลงไปลงหม่องจะลิ้นเก็บพี่ เขามันออกนั่น
ก็ย่างลัดมาอยู่เมื่อกี้ เพราะว่าแล้วได้ยินเสียงเขาพอ
เนี่ยลัดไม้ทางใดฉันนี่นะ
สุกุมาแต่ป่าช้าเฮ้ย
โอ้ ก็เสียงป่า
ทุกคนย่างสวนไป ทุกเจ้าย่างสวนมาฝั่งนี้ ได้ยินเสียง
สองคนย่างไปนี่เฒ่านั่นนะว่า
พอจะรวยจะว่า
อ๋อ เดี๋ยว พ่อใหญ่ที่ก้นจิรอนะ
เออ
เออ
เดี๋ยวกี้ดอกเห็ดนี่เห็นอยู่
ก็ไปหาเหยียบ
ไม่เอา
อันนี้นะไปชาบดอกนะอีกแล้วนะ
ได้ดอกขึ้นมาปัด เอา
โอ้ย เอา
เอา เอา
หากมันยาวกว่าเท
ยายรวยก็ยังว่ามัน
ป้า
ไปสวน
ตัวมัน
<laughs>
ขาว
อยู่แม่ นี่ขาวๆ เห็นไหม
โอ้ น้อยย่อยแท้ โอ้ย นี่
ปลูกไว้ชู
นี่
ปลูกไว้ ปลูกไว้ เออ
นี่เด้อ นี่เด้อ นี่น้ำเด้อ มื้ออื่นนี่เด้อ
เบิ่งบ่ทันได้เป็นดอกเป็นหยัง
บักกิดอีเงิน สูกินเป็น สูซอยหาแม่ เฮ้ย <coughs> เห็นบ่อีเงิน เห็นอยู่ อีเงินกิด
เขาย่างเบิ่งคน เขาย่างเบิ่งว่าส่องเบิ่ง เบิ่งเขาบ่ได้ไปเล่น
ขึ้นเขาลงห้วยอยู่นี่แหละค่ะ ใช่ แท้ตะพังห้วยก็บ่เห็นสิมีเด้ เมีย เมียจ้า มื้อล่างอยู่เฮือนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ก็บ่ดีดอกค่ะ ต้มตับต้มปอด มึงหามาจะแม่นกูขี้คร้านล้าง เทก่อนนะคะ จวด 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 โอ้ย เทหยาเทซา แต่มันหนัก มันจุ่ม
หอมเด้เนาะ
หอม หอมแปดบ้านแปดเมือง
เห็ดปวกแดงก็มี
เห็ดปวกพาน เออ เห็ดปวกพาน ล้างก่อนจ้า เงิน บักกิด อีหอมมาล้างเห็ด โอ้ย หามาก็เป็นเวรเป็นกรรมตัวเอง สิไปนอนล้างบ่คะ เมื่อยเด้ เมื่อยมโนมาในเด้ มาล้างซอยนะจ้า ผู้ใดอยาก ยามใดมันสิแล้วสู <laughs> ล้างทีละดอก เห็ดก็ 8,100 ดอก
บ่เห็นของ
มุกลงอีกแค่แน่ เห็ดปวกพาน ดอกแดงๆ เขาเรียกเห็ดปวกพาน ล้างใส่น้ำเกลือนะคะ นี่น้ำเกลือค่ะ เที่ยงคืนพุ้นแหละ คันล้างผู้เดียวนี่ค่ะ เพื่อสิแล้ว หอมหอม หอมห่วยๆ อยู่ อันนี้เขาเจ้าหักเอา หักเอาเลยนะ เขาเจ้าบ่ได้จิ้มเลย เบิ่งขามันก็ฮู้ สินึ่งแล้วใส่ตู้ไว้ บ่อยากดอกพี่น้องเอ้ย เบื่อ แกงก็บ่เห็นมีไผกิน สิลองหมกเบิ่งเนาะพี่น้อง หมกใส่ใบตองกุ้งลองเบิ่ง จักว่าแซ่บ หมกใส่ผักอีตู่ ใครก็ได้มาช่วยล้างหน่อยจ้า แก้ว มาเด้อ มาล้างเห็ดซอยนะแก้ว
สบายดีพี่น้อง โอ้ย ดอกนี่นะ
กลัวจะเอาดอกน้อยๆ นี่
ยังเป็นหนาม
เอามาคือขี้คร้านละ
บานเลยเห็ดเพาะเพเวอยู่ ติด เสียมาโฮมสิตัวนี้
มันตะละยังไงก็ได้
แม่เฒ่าเอ้ย ขูด ขูดไว้
ถ้าไม่ปิ้งก็จิรอมาให้เป็น
หึ จะสั่งบ่
บ่ได้สั่งแล้ว บอกมัน
ได้ 100 เราได้เห็ดปวกเราสิก้นบ่ มันมักออกนำป่าเจาะไอ้แจ๊ะเนาะ ไปนะมื้ออื่นน่ะมาลา
เจาะแจ๊ะใช่ไหม
เอ้า มันจะเป็นป่าข้างทางกระบอกเป็นประตู ป่าดอนนา เห็ดอันนี้แล้ว
ปวกน้อยแล้วเนาะ
มันเพาะหมู่ใหญ่น่ะมันจะเป็นหาบเลย
อันนี้มัน ถ้ามันออก มันออกไปเลยตามเงาไม้
ไปเรื่อยๆ หอมหอมนะพี่น้อง มันจะหวานแล้ว คันพ้อเห็ดปวกจิกนะแฮงเนาะ แฮงคร้านล้าง
เมื่อยดิ
เขาหักกอดหักกอดอ่ะเนาะ อะไรเนาะ ต้องอยากเก่ง
เลยมา
เปล่า บ่ได้มาเขาไว้บ่
พวกไปเงินดีท่านมาอยู่
เห็นแต่รถไปจอดอยู่ คนไปใส่ ลมเบิดเก็บคือยาอันมันสิแล้งเนาะ
มันลมออก ฝนจะตก
ลมนี่คือยามเกี่ยวข้าวนี่พี่น้อง
มาล้างซอยแหน่จ้า พากันนั่งเบิ่งตาเหลือกมันมานั่นแหละจ้า
คือบ่เคยได้เก็บเห็ดปวกพานนี่เนาะ เห็ดปวกแดง
บ่เคยมี อยู่ห่มสันเจ้าออกไป
ปีแล้วนี่เหนียว ออกบ่หลาย ตรวจสอบ
พี่น้องจ๋า มาถึงสิลาพาจากก็เด้อเจ้าค่ะ สิล้างเห็ดจ้า สิบ่แล้วแล้วนี่ พวกไปเลี้ยงงัวก็นานมาแต่
แม่ก็จักเราไปเลาะหาใส่ จะได้หาแล้วบ่
คันได้เห็ดออก ผู้ใดก็อยากไป ผู้ใดก็อยากเก็บไป แล้วก็เมื่อย อยากตายมา
ตื่นมาไป
มาตั้งนี้สิลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะ ก่อนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าค่ะ ไปแล้วโดยสบายดีเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง